บทที่ 1ระบบที่ไม่ตรงกัน เสียงกังวานใสของกู่ฉินดังก้องไปทั่วบริเวณไม่เพียงไพเราะจับใจแต่ยังงดงามตรึงตราอีกทั้งลื่นไหลราวกับสายน้ำซ้ำยังเปี่ยมไปด้วยหลากอารมณ์ราวกับเสียงจากสวงสวรรค์หลี่จิ่วเต้าไล้นิ้วเรียวยาวอันแสนพิสุทธิ์ไปตามเส้นสายขับทำนองบรรเลงมันจนจบในคราวเดียวเมื่อบทเพลงจบลงแต่จิตใจของเขายังคงเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ใบหน้าราวกับตกอยู่ในห้วงงภวังค์เสียงกู่ฉินเมื่อครู่อยู่ไม่จางหายหากเป็นชาติก่อนตัวข้าคงโด่งดังจนพลุแตกไปแล้วแม้แต่ราชินีแห่งเสียงเพลงก็ไม่ได้เกิดหรอกชายหนุ่มถอนหายใจอย่าว่าแต่เทพเจ้าเสียงเพลงในชาติก่อนเลยแม้แต่ปรมาจารย์กู่ฉินในสมัยโบราณก็ไม่อาจเทียบเขาได้เผยให้ข้ามาอยู่โลกนี้แล้วอย่างไรต่อโยนระบบนี้มาให้ข้าแล้วก็ควรส่งข้ากลับไปยุคราชวงศ์โบราณพวกนั้นด้วยสิ เขาพ่นลมหายใจออกมาอย่างไม่สบอารมณ์ความขมขื่นในใจพลันปรากฏขึ้นมาเพราะบางสิ่งบางอย่างที่นำพาเขาข้ามสายธารแห่งกาลเวลาจากดาวเคราะห์สีฟ้าจนมาถึงที่แห่งนี้โลกใบนี้คือโลกแห่งการฝึกตนผู้ฝึกตนสามารถเรียกลมเรียกฝนตามใจปรารถนามือพลิกแม่น้ำขวางทะเลและถึงขั้นเคลื่อนคล้อยวิถีดาราได้เรียกได้ว่าพวกเขาคือผู้ไร้เทียมทานเป็นตัวตนที่เปรียบเสมือนกับเทพเจ้าในตำนานปรำปราของดาวเคราะห์สีฟ้าโลกนี้ยังพอเข้าใจได้นะแต่ระบบนี้มันเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่ายิ่งคิดก็ยิ่งโมโหถึงเขาจะมีระบบเหมือนกับที่นักเดินทางต่างโลกคนอื่นมีทว่ามันดันไม่ตรงกันนี่สิติ๊ง โฮสเล่นเพลงห่านป่าร่วงหล่นบนผืนทรายได้รับ EXP 188888 เสียงระบบดังขึ้นในหัวหลี่จิ่วเต้าชายหนุ่มถึงกับตัวแข็งทื่อไปในทันทีเมื่อได้ยินเสียงมันหลังจากนั้นเองแสงจางๆพลันปรากฏขึ้นมาตรงหน้าของเขานี่ก็คือหน้าต่างข้อมูลของระบบที่มีเพียงหลี่จิ่วเต้าเท่านั้นที่มองเห็น โฮสหลี่จิ่วเต้า การบ่มเพาะมนุษย์ ทักษะการเล่นกู่ฉินขั้นเทวะ ทักษะการเล่นหมากรุกขั้นเทวะ ทักษะศิลปะการเขียนพู่กันขั้นเทวะ ทักษะการวาดภาพขั้นเทวะ ทักษะพิธีชงชาขั้นเทวะ ทักษะการแกะสลักขั้นเทวะ ทักษะการตกปลาขั้นเทวะ ทักษะปรุงยาขั้นเทวะ ทักษะการยิงธนูขั้นเทวะ แน่นอนว่ามันคือระบบของหลี่จิ่วเต้าที่เต็มไปด้วยทักษะมากมาย ขั้นเทวะคือระดับสูงสุดและหลี่จิ่วเต้าได้สำเร็จหลายทักษะไปถึงระดับสูงสุดแล้ว แต่ว่ามันไร้ประโยชน์ เพราะนี่คือโลกของผู้ฝึกตนผู้ฝึกตนสามารถพลิกคว่ำฟ้าดินด้วยเพียงมือข้างเดียว ดังนั้นต่อให้ทักษะของเขาจะประเสริฐเลิศเลอแค่ไหนมันก็นับว่าไร้ความหมายอยู่ดี ซ้ำแล้วผู้ฝึกตนยังสามารถบดขยี้เขาจนตายได้ด้วยนิ้วเดียว ไอ้ระบบเวรนี่มันโลกของผู้ฝึกตนแต่เจ้ากลับยัดทักษะพวกนี้มาให้ข้านี่ตั้งใจจะฆ่ากันจริงๆใช่หรือไม่หลี่จิ่วเต้าหดหูใจมาก ระบบทักษะเช่นนี้ต่อให้เขาถูกส่งไปยังราชวงศ์ดาวเคราะห์ฟ้าในสมัยโบราณแม้ไม่ต้องการแต่เขายังสามารถใช้มันขยับขยายเส้นสายให้กว้างขวางได้อยู่ดี ทว่าในโลกแห่งการฝึกตนระบบทักษะนี้เรียกได้ว่าเป็นเพียงของขยะและไร้ประโยชน์สิ้นดี ข้าแค่อยากฝึกซ้อมเองนะ หลี่จิ่วเต้าอยากจะร้องไห้ทั้งน้ำตาระบบช่างไร้ประโยชน์นัก อันที่จริงแล้วเขาแค่อยากจะเปล่งประกายในต่างโลกเหมือนกับรุ่นพี่นักเดินทางจากดาวเคราะห์ฟ้าที่สามารถมองเหยียดใต้หล้าและกลายเป็นผู้ชนะโลกทั้งใบได้ก็เท่านั้น ทว่ามาตอนนี้แล้วหลี่จิ่วเต้าเต้าได้แค่คิดเพ้อฝันถึงมันเพราะเขาไม่สามารถเข้าสู่วิถีแห่งเต๋าได้และนั่นรวมถึงการเข้าสู่เส้นทางแห่งการฝึกตนด้วยเขาเป็นได้เพียงปุถุชนคนธรรมดาเท่านั้น เป็นคนธรรมดาก็ดีอย่างน้อยก็ไม่หิวตายละนะ หลี่จิ่วเต้าปลอบตัวเองว่าแม้ทักษะพวกนี้จะไม่สามารถทำให้เขาไปถึงจุดสูงสุดได้แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ทำให้เขาต้องพะวงว่าตนเองจะอดตายหรือไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ในสักวันณตอนนี้เขาใช้ทักษะที่มีเปิดร้านเล็กๆอยู่ที่เมืองชิงซานซึ่งใกล้กับสำนักไท่หัวทำให้ยังพอมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีบ้าง เมืองชิงซานกลับมาคึกคักแล้วสำนักไท่หัวเองก็กำลังจะเปิดประตูรับศิษย์อีกครั้ง ในใจหลี่จิ่วเต้าแอบรู้สึกอิจฉาอยู่บ้างสำนักไท่หัวเป็นถึงสำนักผู้ฝึกตนอันแข็งแกร่งในแดนนี้ซึ่งมักเปิดรับลูกศิษย์ทุกๆ3 ปี เขาเองก็อยู่ในโลกแห่งนี้มาได้9 ปีแล้วคราแรกที่มาถึงนั้นหลี่จิ่วเต้าเข้าร่วมการคัดเลือกศิษย์ของสำนักไท่หัวด้วยความคาดหวังว่าตนจะกลายเป็นศิษย์ของสำนักไท่หัวและเข้าสู่โลกแห่งการฝึกตนได้ ทว่าเขากลับไม่มีคุณสมบัติของผู้ฝึกตนสุดท้ายแล้วจึงถูกคัดออกตั้งแต่รอบแรกและหลังจากนั้นเป็นต้นมาเขาก็อาศัยอยู่ในเมืองชิงซานที่ซึ่งใกล้กับสำนักไท่หัวมาตลอด เมืองชิงซานนั้นกว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์ไม่น้อยยิ่งกับช่วงเวลาเช่นนี้ยิ่งดูคึกคักมากขึ้นไปอีกหนุ่มสาวหลายคนหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศเพื่อเข้าร่วมการประเมินอย่างเป็นทางการของสำนักไท่หัว ถนนหนทางล้วนเต็มไปด้วยผู้คนมากมาย ท่ามกลางฝูงชนที่เดินขวักไขว่มีคนหนึ่งผู้หนึ่งซึ่งดูหยิ่งยโสและไม่ธรรมดามองเพียงคราแรกก็รู้แล้วว่าหาใช่คนเดินดินแต่อย่างใด เสียงของกู่ฉิน เป็นเด็กสาวผู้งดงามไร้มลทินซึ่งมีผิวขาวราวหิมะรูปร่างทรวดทรงล้วนอรชรสมบูรณ์ตามวัยกำลังยืนอยู่หน้าร้านของหลี่จิ่วเต้าอย่างเม่อลอยและตกใจ ทะลวงขั้นได้แล้ว นางไม่อยากจะเชื่อถึงกับที่คำพูดของนางสันริกอย่างไม่รู้ตัวเพียงเพิ่งจะได้ยินเสียงกู่ฉินแว่วมาเล็กน้อยแค่นั้นก็กลับทำให้นางก้าวขึ้นไปอีกขั้นได้เสียแล้ว นี่มันเป็นไปได้อย่างไร นางฝึกฝนมาตลอด1 ปีและมิอาจบรรลุขอบเขตนี้ไปได้ทว่าเมื่อได้ยินเสียงกู่ฉินเพียงเล็กน้อยกลับก้าวข้ามได้เสียอย่างนั้นแล้วจะให้นางเชื่อได้อย่างไร ทะลวงขั้นจริงๆด้วย นางตรวจสอบตนเองโดยละเอียดก่อนจะมั่นใจแล้วว่านางก้าวข้ามไปอีกขอบเขตจริงๆเป็นผู้อาวุโสท่านใดกันหนอที่กำลังเล่นกู่ฉินอยู่ เด็กสาวมิอาจหักห้ามความตื่นตระหนกไว้ได้ลำนำเพียงบทเดียวกลับทำให้นางก้าวข้ามขอบเขตเช่นนั้นแล้วผู้ที่บรรเลงกู่ฉินอยู่ย่อมต้องเป็นผู้อาวุโสสูงศักดิ์ซึ่งไม่อาจจินตนาการได้เป็นแน่ ต้องทราบด้วยว่าแม้นางจะได้รับการชี้แนะจากผู้ฝึกตนที่มีพลังสูงส่งในพระราชวังอยู่ตลอดเวลาทว่าก็ยังมิอาจบรรลุขอบเขตไปได้ ข้าช่างโชคดีนัก นางแย้มรอยยิ้มออกมาในใจนั้นร่าเริงและตื่นเต้นไม่น้อยเพราะไม่คาดมาก่อนว่าตนจะมีวาสนาพานพบกับผู้อาวุโสซึ่งไม่อาจจินตนาการได้ที่นี่ ห้ามหยาบคายและห้ามเสียมารยาทต่อหน้าผู้อาวุโสเชียว นางสูดลมหายใจเข้าลึกๆพยายามทำใจให้เย็นลงก่อนจะมองไปยังร้านค้าแห่งหนึ่ง ร้านแห่งนี้มีขนาดไม่ใหญ่โตนักมันมีเพียงห้องเดียวเท่านั้นซึ่งสามารถมองเห็นข้างในได้ทั่วทุกพื้นที่ดูสะอาดสะอ้านและการตกแต่งก็ดูธรรมดาหาได้มีความหรูหราฟุ้งเฟ้อแต่อย่างใดซ้ำแล้วยังเต็มไปด้วยภาพวาดรวมไปถึงศิลปะพู่กันอันบ่งบอกได้ทันทีว่านี่คือร้านขายภาพวาดและภาพอักษรพู่กัน นางเงยหน้ามองป้ายร้าน เต๋า มีเพียงหนึ่งตัวอักษรบนแผ่นป้ายทว่าลายพู่กันกลับวิจิตรนักป้ายถูกแขวนไว้บนตะขอเงินมิหนำซ้ำมันยังสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่ไร้ตัวตนและแปรเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา เป็นตัวอักษรที่ทรงพลังจริงด้วย อารมณ์ที่เพิ่งจะเย็นลงพลันกลายเป็นตื่นเต้นขึ้นมาอีกคราเพียงแค่คำว่าเต๋านางก็สัมผัสได้ถึงคุณธรรมอันไร้ขอบเขตซึ่งเป็นสิ่งที่คนปกติธรรมดามิอาจเขียนได้อย่างแน่นอน และเกรงว่าแม้แต่บิดาของนางจักรพรรดิเซียก็คงเขียนด้วยคุณธรรมเช่นนี้มิได้ อย่าว่าแต่คุณธรรมนี้เลยเกรงว่าแม้แต่ใช้พันหมื่นของคุณธรรมก็คงมิอาจเขียนออกมาเช่นนี้ได้ด้วยซ้ำมันช่างลึกซึ้งและสุดยอดยิ่งทว่าน่าเสียดายที่ขอบเขตของนางนั้นต่ำเกินกว่าจะรับความลึกซึ้งเช่นนี้ได้ไม่อย่างนั้นแล้ว นางต้องแข็งแกร่งขึ้นและเลื่อนขั้นพลังได้อีกเป็นแน่ สุดท้ายนางก็พยายามทำใจให้เย็นลงและเดินไปที่ร้านเล็กๆนั้น โอ้มีแขกมางั้นหรือลึกเข้าไปในร้านเมื่อหลี่จิ่วเต้าเห็นเด็กสาวเดินเข้าประตูมาเขาก็รีบลุกจากโต๊ะและเดินออกมาอย่างรวดเร็วเสียมารยาทแล้วแต่ไม่ทราบว่าเมื่อครู่นี้ท่านเป็นผู้บรรเลงกู่ฉินอยู่ใช่หรือไม่เด็กสาวเอ่ยถามอย่างประหม่าและระมัดระวัง เมื่อเห็นหลี่จิ่วเต้าลุกเดินออกมาจากโต๊ะสุภาพดีแฮะเพียงแวบแรกเห็นก็รู้แล้วว่าเด็กสาวตรงหน้าหาใช่คนธรรมดาหรือมาจากตระกูลผู้ฝึกตนทั่วไปทว่าหลี่จิ่วเต้าไม่คาดคิดว่าอีกฝ่ายจะเข้ามาพูดคุยกับเขาซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาด้วยความเคารพเช่นนี้